เดิน-วิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ สามสิบเอ็ด เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญ และเป็นประเพณีที่ต่อเนื่องมาตลอดเวลากิจกรรมนี้ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรต่างๆ เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายและสร้างสุขภาพให้กับชาวไทย ทั้งในเชิงเฉพาะและเชิงรวม ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จมาออกแบบเป็นองค์ประธานพระราชทาน ถ้วยรางวัล และเปิดกิจกรรมเดิน-วิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ร่วมกับสสส ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นสร้างความรู้และความเข้าใจให้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในงานกีฬามวลชนประเภทงานวิ่ง พลโทอาจิน ปัทมจิต ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ได้กล่าวถึงกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในวันนั้น รวมถึงการแข่งขันเครื่องร่อนพุ่งด้วยมือและกิจกรรมเครื่องบินเล็กต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสุขภาพและสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงาน นางประภาสีบุญวิเศษ กรรมการกองทุนสสส ได้กล่าวถึงความสำคัญของกิจกรรมเดิน-วิ่ง และวิธีการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในงานวิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสร้างการรับรู้และสนใจให้กับประชาชน เพื่อเริ่มต้นการออกกำลังกายอย่างง่ายๆ และต่อเนื่องไป นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชบูรณ์ผู้จัดการกองทุนสสส ได้กล่าวถึงการฟื้นฟูกิจกรรมทางกายและการส่งเสริมการใช้พื้นที่สุขภาวะละแวกบ้านเพื่อเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพทั้งในเชิงเฉพาะและเชิงรวม กิจกรรมเดิน-วิ่งประเพณีนี้ได้แบ่งเป็น สาม ระยะทางคือซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน สามสิบสาม กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน สิบหก กิโลเมตร และมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร รวมถึงกิจกรรมเดิน-วิ่งครอบครัวเพื่อสุขภาพ ห้า กิโลเมตร ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานมากมาย และได้รับการติดตามจากผู้สนใจทั่วไป ผลการแข่งขันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ โดยประเภทซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน สามสิบสาม กิโลเมตร ชายแชมป์ตกเป็นของพิษหอเป็ดจากโรงเรียนนายร้อยจปรและประเภทฮาล์ฟมาราธอน สามสิบสาม กิโลเมตร หญิงแชมป์เป็นทางเกลลินเป็นคำ ซึ่งวิ่งเข้าเส้นชัยด้วยเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับประเภทฮาล์ฟมาราธอน สิบหก กิโลเมตร โอเวอร์ออนชายแชมป์คือปฏิการเพชรศรีชา และประเภทฮาล์ฟมาราธอน สิบหก กิโลเมตร โอเวอร์ออนหญิงแชมป์คือวิมลพันธ์แสงขัน ซึ่งวิ่งเข้าป้ายด้วยเวลาที่น่าชื่นชม ประเภทมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร โอเวอร์ออนชายแชมป์คือชยพล เจริญพาณิชย์ และประเภทมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร โอเวอร์ออนหญิงแชมป์คือณัฐปภัสร์ ศรีคำกูล ซึ่งมีผลการแข่งขันที่น่าติดตามและสนใจ กิจกรรมเดิน-วิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน หกสิบแปด จัดขึ้นภายใต้มาตรฐานการจัดงานวิ่งที่ปลอดภัยทางด้านการแพทย์ และได้มาตรฐานสากล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อการพัฒนาด้านความปลอดภัย และการแพทย์ ให้แก่วงการงานวิ่งของประเทศไทยในอนาคต สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้รณรงค์ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าผ่านกิจกรรมเดิน-วิ่งนี้เพื่อสนับสนุนการรณรงค์การกีฬาไทย ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้พื้นที่กีฬาในประเทศไทย เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่อย่างเป็นทางการและส่งเสริมให้คนไทย ลดโอกาสการมีพฤติกรรมเสี่ยงเกิดโรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี กิจกรรมเดิน-วิ่งเขาชะโงกซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนเป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานและสร้างสุขภาพให้กับผู้เข้าร่วมงาน และเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับชาวไทย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพและสร้างความสุขให้กับชาวไทยทั้งประเทศ